อันนี้ก็มันก็อาจเกิดขึ้นได้นะครับ เช่นคนบางคนเนี่ยเรียนเรียนสาขาอีกสาขาหนึ่งนะครับ เรียนอีกคณะหนึ่งสาขาหนึ่งอีกวิชาชีพหนึ่ง แต่พอจบมาแล้ว ไม่ได้ทำตามที่เราเรียนมาเลยนะครับ หรือไม่ได้ใช้วิชาชีพที่เราร่ำเรียนมา ในวิชาชีพในงานของเราจริงๆกลับไปทำอีกงานอีกประเภทหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งไปเลย ไอ้ที่ภาพที่เราฝันอยู่ในหัวตั้งแต่สมัยตอนที่เรียนนะครับตั้งแต่เรียน เป็นเด็กประถมมัธยมเรื่อยมาจนเรียนมหาลัยเราฝันอีกแบบหนึ่งเราเรียนอีกแบบหนึ่งแต่พอจบออกมาแล้วมันก็กลายเป็นว่าเราไปทำอีกเรื่องหนึ่งเฉยเลยทั้งทั้งที่เราเนี่ยตั้งใจอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดวันนี้มาพูดอย่างนี้เพราะว่าอยากจะให้กำลังใจกับทุกคนนะครับว่าวันนี้ถ้าหากว่าใครบางคนเนี่ย พยายามที่จะปล้ำอยู่กับความฝันพยายามที่จะต่อสู้อยู่กับเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้แล้วมันไม่ มันไม่คืบหน้าไปไหนสักทีหนึ่งมันมีแต่เรื่องมันมีแต่ราวมันมีแต่ ความเหนื่อยอ่ะมันมีแต่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ มีแต่ความยุ่งยากเป็นหาอุปสรรคตลอดเวลาเลยถึงแม้จะใช้ความพยายามแค่ไหนก็แล้วแต่เราเสียเวลากับมันมาเยอะแล้วลองเปลี่ยนเป้าหมายดูนะครับเปลี่ยนทิศทางของชีวิตดูเปลี่ยนเป้าหมายของชีวิตดูไม่แน่นะครับเราอาจจะเจอสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราฝันมานานแล้วก็โอ้โห พอเราเข้าไปถึงความสำเร็จแล้วเราอาจจะคิดว่าโอ้โหรู้อย่างนี้เปลี่ยนมาตั้งนานแล้วเปลี่ยนมา ทำเรื่องนี้ตั้งนานแล้วเปลี่ยนมาชอบคนนี้ตั้งนานแล้วเปลี่ยนมาทำเรื่องนี้ตั้งนานแล้วไม่น่าเสียเวลา อยู่ตรงนั้นหรือว่าทำเรื่องอันนั้นตั้งนานเลยทั้งทั้งที่เอ่อเราก็มองว่ามันน่าจะใช่แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนเป้าหมายของชีวิตในวันนี้เรื่องของการเปลี่ยนเส้นทางทิศทางเข็มทิศของชีวิตในวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับไม่แน่นะครับคุณอาจจะ กำลัง จะได้เจอกับสิ่งที่ใช่สำหรับเราใน ในเร็วๆนี้นะครับหรืออาจจะเป็นทางที่เรารอคอยมานานเป็นเป้าหมายที่เราวาดฝันมานานหรือว่าเราถนัดจริงๆเป็นความสุขของเราจริงๆแต่ว่าเรายังแค่ไม่กล้าเปลี่ยนเป้าหมายเท่านั้นเองลองเปลี่ยนเป้าหมายดูนะครับการเปลี่ยนเป้าหมายก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวหรือว่าเป็นเรื่องที่ผิดวันนี้ใครจะบอกว่าเราเป็นคนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ช่างนะครับแต่ความสุขอยู่ที่เรานะครับความมั่นใจอยู่ที่เราแล้วคนที่จะรับผิดชอบกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการที่จะกล้าเปลี่ยนแปลงของเปลี่ยนแปลงเป้าหมายของตัวเองเป้าหมายชีวิตของตัวเองในวันนี้ก็คือตัวเรานั่นแหละก็คงไม่มีใครมานั่งรับผิดชอบเวลามีอะไรเกิดขึ้นมาก็ตัวเรานั้นรับผิดชอบเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเป็นคนที่กล้าเปลี่ยนเองก็ต้องกล้าที่จะรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ผมมองว่าถ้าหากว่าเราจมปลักอยู่กับเรื่องเดิมๆอยู่นานๆแล้วไม่ไปไหนมาไหนสักทีหนึ่งนะครับผมว่ามันเสียเวลาเพราะลองเปลี่ยนดูก็แล้วกันนะครับว่าถ้าเราลองเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนที่ทางการทำงาน เปลี่ยนที่จะไปพบปะผู้คนในสังคมใหม่ๆหรือว่าเปลี่ยนงานที่เราถนัดนะครับจากงานเดิม ไปสู่โอกาสใหม่ๆหรือว่าไปเจอกับผู้คนใหม่ๆหรือว่าไปเจอกับเรื่องที่เรา อาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันมันเป็นเรื่องที่ใช่สำหรับเราอาจจะเป็นคนอาจเป็นเรื่องที่ใช่สำหรับเราอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาเปลี่ยนแปลงเป้าหมายของชีวิตหรือว่าทิศทางของชีวิตเข็มทิศของชีวิตกัน นะครับไม่แน่เราอาจจะค้นพบสิ่งที่เราตามหามานานก็ได้นะครับวันนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับเป็นคลิปที่ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกัน กด Subscribe ไลค์ แชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ